นี่จะให้ลูกไปซื้ออะไร
ถุงช้อย
อะไรคือฟอถุงช้อย
ขาว
ผักขาว
ภาษาแคะเรียกว่าฝ่อถุ่งช้อย
คุณแม่บอกให้พี่หมวยไปซื้อผัก พี่หมวยจะรู้ไหมผักขาวคุณแม่คืออะไร
ฝ่อถุ่งช้อย
ดังมาละ
ไปตามพี่หมวยไปตลาดสดเบตงซื้อฝ่อถุ่งช้อยให้คุณแม่กันค่ะ
อาจี้มัมม้าบอกว่าเอาผักขาว
ผักช้อยเหรอผักช้อย
ไม่ใช่ผักขาวอะไรนะฟอถุงช่อยเหรอ
อ๋อฟอถุงช้อยก็นั่นแหละไม่มี
ไม่มีเหรอ โอเค ถามว่าฟอถุงช่อยอยู่หมอ
อะ
มาม่าบอกว่าให้มา
ฟอถุงช้อยหมอพ่อ
หมอฟอเหรอ ไม่มีช่อยก็เอาอันนี้แหละ โอเค ไม่มีฟอถุงช่อยหมอก็ซื้ออันนี้แหละให้คุณแม่ โอเค สรุปฟอถุงช่อยไม่มีนะคะ ได้ผักขาวมาแทน